สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้อ้วนมาช่วยงานในสวนนะคะ เหนื่อยแล้วค่ะนอน มาช่วยเป็นกำลังใจค่ะ ไม่ได้มาช่วยทำอะไรเลยอ้วนเนี่ย มาก็คือมานอนค่ะ มานอนเป็นกำลังใจให้แม่ ฟี่ค่ะน้องฟี่ ฟี่จ๋า ฟี่จ๋า ฟี่ไม่ชอบกล้องค่ะ เห็นกล้องทีไรเดินหนีทุกที <laughs> อ้วน ไหนอ้วนนะอ๋ออ้วนจ๋า ไหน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 ดูอ้วนหน่อยดิ โอ้ยอ้วนหล่อจังเลยวันนี้ นี่อ้วนหล่อจังเลย ตาอ้วนเป็นอะไรอ่ะ ทำไมตาอ้วนเป็นอย่างนั้นอ่ะข้างหนึ่งอ่ะ อ้วนมานอนเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขุดดินเสร็จไปหนึ่งแปลงละ เดี๋ยวแปลงนี้ <laughs> อ้วน แปลงนี้จะปลูกถั่วและญี่ปุ่นค่ะ ซื้อถั่วและญี่ปุ่นมา ปลูกเห็น ตรงนู้นใส่เข่งไว้ อันนี้จะลองลงดินบ้าง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูอันนี้นะคะ แต่ก่อนตรงนี้ จะเป็นดิน ดินลูกรัง ถมดินลูกรังไว้อะ ก็ นานนะ เป็น10 ปีกว่าค่ะ เนี่ยข้างล่างเนี่ยจะเป็นดินลูกรัง แต่ว่าเพราะว่าเวลาผ่านไป10 ปีกว่า ดินมันก็จะเกิดขึ้นเองค่ะ เนี่ย ดินนี้มันที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ได้ถมมันนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นดินเป็นหน้าดินขึ้นมาอย่างเงี้ยเลยค่ะ แต่ว่า <laughs> ที่เป็นหน้าดินขึ้นมาอย่างเงี้ย ตรงนี้จะปล่อยให้รก แบบปล่อยให้รกไปเลยค่ะรกแบบเป็นปีเป็น6 เดือน ก็จะไม่ทำอะไรกับหญ้า ก็ปล่อยมันรกหญ้าขึ้นนี่คือ เกือบจะ ถึงเอวเลยค่ะ แล้วก็จะมาฉีดทีนึงมาฉีดทีนึง แรกๆที่ปลูกเนี่ย เอ้ยแรกๆที่เอามาถมเนี่ยก็คือ ปลูกอะไรไม่ได้เลย เนี่ยค่ะ ข้างล่างนี่คือเป็นลูกรังหมดเลย เป็นลูกรังถม พอเวลาผ่านไปเป็น10 ปีอะปล่อยให้หญ้ารกมันก็จะเป็นดินขึ้นมาเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็แปลกดีนะคะ ธรรมชาติ เนี่ย เป็นดินหนาเลยนะคะ ก็หนาพอประมาณอะเวลาเราจะปลูกต้นไม้เราก็ไม่ต้องไปซื้อ หน้าดินมาละก็เอาดินนี้แหละ แต่ว่าที่สังเกตนะ ก็คือ ต้องปล่อย ให้ มันรกค่ะรกหญ้า ปล่อยให้รกหญ้าไปเลย ทิ้งไปเลย <laughs> อยู่ข้างบ้านค่ะ อันนี้ เนี่ยทิ้งไปเลย สัก10 ปีกว่าเนี่ยเขาก็จะเป็นดิน ดินก็ไม่รู้มาจากไหนนะคะ น่าจะมาจากซากพืชด้วยแหละ นี่ก็คือปลูกอะไรได้ เนี่ยเป็นดินหนาขนาดนี้เลยนะคะ ความหนาของดินอะ นี่ดินนี้คือเกิดขึ้นเองนะคะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลย แต่ข้างล่างเนี่ย <laughs> จะเป็นลูกรัง เนี่ย ขุดลงไปก็เป็นลูกรังเพราะถมลูกรังหนา แต่ก็ปลูกได้นะ ก็เนี่ยค่ะ ที่ปลูก แปลงผักที่ปลูกทั้งหมดตรงเนี้ย ก็จะเป็นดินลูกรังอยู่ข้างล่าง แล้วก็ดินที่มันเกิดขึ้นใหม่ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ จะเป็นดิน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ